จ้า พาลูกชายมาปล่อยผีมาเล่นยิงปืน อ่ะตัวเอง
เอาเข้าไปสิ
ยิงไหมเธอ
ไม่ ฉันจะเป็นมือกล้องให้
เอา30 บาทมันได้สองอันได้เหรอ
ไม่ถ้าเอาอันเดียวมันก็ได้อันเดียวนะคะ
เอาก็มันมีให้ใส่อันเดียว
ใช่ไหม อ๋อใช่ใช่มันยิงได้สองอันนะ กดโอ
กดใส่กดนี่
เลือกด้านได้บ่
รอมันก่อน
ซูมออกก็ได้ซูมออกก็ได้ อ๋อมันหมุนอันนี้ด้วย
ยิงปืนบ่เนาะ
ออกแล้วเนี่ย มันต้องไปข้างหลังข้างหลังมันก็เบลอร์ไงมันไม่เห็น
ไม่ใช่ ตัวเองถ่ายมันสว่างไหมตัวเองยืน
อะไร มันไม่สว่างหรอกเพราะว่ามันไอ้นี่
ถ่ายปกไว้ด้วยนะ
ถ่ายหน้าจอก็ได้มั้ง
โอเคค่ะ
Hey, look over there! You could make a huge fried egg with this!
เอามันได้แค่อันเดียว
เอาก็ได้อันเดียวอะ ได้อันเดียวสองอัน
ผมมันทดสอบมันทดสอบ แม่นบ่
ถ้าแต่มันมี
ก็เอามาใส่หรือยัง
ใส่อีกสิ
เหรอ อันนี้มันเล่นยังนี่
Watch out for the
พากันเลย ได้บ่น่ะ
ยัง
They keep coming!
โอ้มาทดสอบหรือเปล่า
ว่าลูก
We made it through! Whoa! That thing is huge!
เอียง
Get out of its way!
งงมาก
บ่ค่อยม่วน
Right!
ไปจังไหนเอียงจังไหน
Left! What? Stay focused!
คืออะไรอ๋อเอียงอันนี้เหรอหมุนอันนี้ว่ะโมแมน
He's gonna die there for a minute. Looks like we have a walk from here. What are these?
ได้อันเดียวอะ
These guys are quick.
29, 28, 27, 26, 25, 24,
คืออะไร
มันให้เลือกเกมหรือเปล่าเนี่ย
23, 22, 21, 9, 8, 7, 6, 8, 4, 3, 1, 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 1, 0.
ถ้ายิงซอมบี้อะมันจะไอ้นี่ดิ ยิงแบบพวกผีอ่ะ
เบิร์ดแล้วบอก ใช่ไหม เล่นเล่นแบบเออ
เนี่ยมันมีให้เลือก
โมเมน เบิร์ดแล้วมั้ง
น่าจะเบิดแล้วล่ะ
ไปไป
อ่า
เออเออ
เดี๋ยว ต่อ อีกตุ๊กตาที่ว่าได้ปล่อย
อันเดีย อันเดียเขาเจ้าเด่นอยู่ข้างในเขาก็ยิงสองอันเลย มันยิงได้ได้ล่ะ
คลิปให้ดู
กีบตุ๊กตานะคะมาดอน
ไม้อ่อนมาก
ได้บ่เนาะ ได้บ่โอ๊ยบ่ได้
เอ้ยเอ้ยเอา
ตอนนี้
เหลือจักบาทเงินแหลกเท่าไหร่วะ
แลกไม่ได้ถามแล้วเออ
อะไร
ก็ใส่ตรงนี้บ่
ยังไง
นี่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 ต้องเป็นอันนี้ครับซื้อมาโดดใหญ่ๆอยู่
เจ็ตสกี
บ่ได้ มันปล่อยอยู่เนาะ
เอาตัวนี้ป่ะเดี๋ยวจักบาท
อุ้ยมันบ่
<laughs> ไม่ได้ มาดูตัวจิ๋ว
มึงอยู่พี่
อันใด
มันยังขึ้นอยู่กัน
ถ้าขึ้นยังปล่อยอยู่
ดู อากับหลานพากัน
โอ้ยกีบกับว่าถือ
ไปขีบขา
ตัวนี้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้า <laughs> เกือบไปแล้ว
มาแล้วครับ
ได้ไหม
ได้นะ มันปล่อยอยู่เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวจะบาทนะ
ของหวานกัน
ได้ปะเนี่ย
ได้
พอได้
ยังบ่โดดดึงดึงมานี่
เบิดไป
ไปแล้ว
เบิดโจ
เขาคือวัน
ไปซื้ออันนั้นทาง
มา ไปเดิน เดี๋ยว ไปต่อไปต่อ ไปเบิ่งแนวไปครบ หาแนวหวานๆไปกิน
ใส่เนยบ่ใส่หวานๆใส่
เออ
ใส่หวาน
เนย เส้น รสเนยบ่
อันใหญ่บ่อันน้อย
เออเออบ่แม่นเนยรสคาราเมลบ่เขาเอิ้น
แม่น
เอา ไปพนักงานนี่สิ
เที่ยว
นั่นไงเขาไม่ขายเหรอ นั่นไหม ข้างหน้าอยู่ไหม
เอา
<laughs>
อะไร
คาราเมล
ที่มีไปสี
เออดีดีนั่งนี่เป็นตาย้าน
มันเป็นหนังแบบนี้ไง
พนง สั่นแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าว่ากันใหม่จ้า
อันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยว